ตู้เชื่อมยี่ห้อ INGCO ในท้องตลาดในประเทศไทยนะครับ ไม่มีแบรนด์ INGCO ที่ทำตู้เชื่อมแปลกใจไหมไม่มีนะ แต่ทำไมเอ๊ะทำไมหน้ากากเชื่อมของ INGCO มีนะครับ อันนี้มีนะเป็น auto ปรับแสงได้ เป็นคุณภาพดีนะ ผมบอกก่อนนะ ถ้ามาสาย DIY นะ ผมแนะนำเล่นตัวหน้ากากปรับแสง auto เพราะว่าผมก็ไม่ได้มาสายช่างเชื่อมนะ ผมก็ใช้ ทีนี้ถามว่าแบรนด์ INGCO เขาทำตู้เชื่อมยี่ห้ออะไร เขาทำยี่ห้อนี้ครับ VERSUS ผมก็อ่านว่า Versus นั่นแหละนะครับ ตัวนี้เป็นเชื่อมได้ทั้ง 2 ระบบนะครับความหมายคือเชื่อมธูปนะครับ ก็สายดินสายกาวกับสายเชื่อมออกมาเป็นปกตินะครับ หรือมันก็มีหัวชุดที่แถมไปด้วยนะครับ ตัวนี้ก็คือเชื่อมฟักคอฟักคอก็ใส่ลวด เหมาะกับงาน DIY เพราะว่าที่ร้านก็ใช้อยู่นะครับเราใส่ลวดเชื่อมที่เป็นเส้นเล็กนะครับ เป็นม้วนวงกลมนะ ปรับไฟสุดเลย อันนี้ลงสุดลงสุด เชื่อมเหล็กบางได้ เหล็กบางไม่ทะลุใช้ตัวนี้นะครับ แล้วก็เชื่อมธูปถ้าพี่ขึ้นไปเชื่อมหนาก็สามารถเชื่อมได้ อันนี้ตัวหัวปืนเชื่อมฟักคอนะครับ อันนี้ก็มีมาให้ น่าใช้ครับ ตัวเชื่อมธูปธรรมดาก็มีตัวนี้มาให้นะครับ แล้วก็มีสายสะพายนะครับ ไว้ขึ้นที่สูงนะครับอ่ะโอเค ก็ฟักคอได้เชื่อมธูปปกติได้นะครับ ราคาตั้งขายจัดจำหน่ายเนี่ยครับมันอยู่ 5,990 อันนี้สำหรับอันนี้จัดโปรนะก็คือเซลล์เหลือแค่ 3,390 พร้อมส่งฟรีพี่ไม่ต้องจ่ายค่าขนส่งนะครับ กดสลับ MMA หรือจะลวดเชื่อมฟักคอได้ศูนย์เบอร์ 0.8 นะครับ แล้วก็ 1 มิลนะได้ 2 อัน ถ้าเป็นผมที่ผมใช้อยู่ผมชอบตัวนี้นะ แล้วก็แนะนำภายใต้ของแบรนด์ INGCO อันนี้ผมถ้าราคาตั้งขายนะครับ มันอยู่ประมาณ 900กว่าบาท ผมเซลล์อันนี้ก็คือถ้าพี่รับตู้เชื่อมของตัวนี้นะครับ ผมก็จะให้โปรส่วนลดตัวนี้มัน 900กว่าบาท ก็เซลล์ให้อยู่ประมาณ 490 บาทอ่ะพี่ฟังนะ อันนี้ 490 นะครับ แล้วก็อันนี้ 3,390 แล้วผมจะพาไปดูอีกตัวหนึ่งนะ ตัวนี้ราคาตั้งขายนะครับ อยู่ประมาณ 212 บาท นี่มันจะเป็นครีมออก ครีมออกครีมเชื่อมนะครับ material มันอย่างดีเลยนะ พี่ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะ เดี๋ยวทางนี้แถมให้นะครับ อันนี้สามารถเชื่อมได้ถึงตู้เชื่อม 500A นะครับ ก็คือ 500 แอมป์ลุยงานโหดงานหนักได้ นี่แกะออกมาแล้วนะครับ ก็จับกระชับมือ ตัวนี้เป็นพลาสติกทนความร้อนนะครับ แล้วก็หัวตรงนี้เป็นหัวทองแดง เขาใส่ใบรับประกันมาให้ด้วยนะ ผมเพิ่งเห็นนะครับ แล้วก็มี accessory มานิดนึงตรงนี้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมแถมให้ฟรีอ่ะมาดูลวดเชื่อม ลวดเชื่อมปกตินะครับไอตัวฟักคอเมื่อสักครู่นะครับ ก็ปกติมันต้องซื้อเพิ่มเนาะ อันนี้เดี๋ยวผมแถมไปให้นะครับ แถมไปให้มัน 250 บาท อันนี้ก็พี่ก็ได้ฟรีนะ ส่วนอันนี้จะเป็นเบอร์ 1.0 เฉพาะของแถมนี่ก็รวม 500 แล้วครับ เหมือนส่วนลดไอ้ตู้เชื่อมไปได้เยอะเลยนะ จาก 5,000 กว่ามันก็ลดอยู่แล้วลดเหลือ 3,000 หน่อยๆนะ ถ้าโอนชำระก็โอนชำระเราจะส่งให้ฟรีนะครับ ไม่โอนเข้าบัญชีบุคคลใดๆนะครับ ก็จะส่ง โอนชำระเข้าบริษัท NB เครื่องมือช่างจำกัดเท่านั้นนะครับ สามารถมั่นใจได้นะ เราอยู่เนี่ยที่ตั้งของบริษัทเราอ่ะประมาณนี้สนใจไงทักทายแอดมินนะครับ เดี๋ยวให้แอดมินส่งข้อมูลให้ต่ออีกทีหนึ่งสวัสดีครับ